โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่ภา จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับใบเตยนะคะ ใบเตยที่พี่ภาพูดถึงนี้นะคะ เป็นใบเตยที่สวยงามค่ะ ถ้าทุกคนเห็นแล้วจะต้องตะลึงนะคะ จะเซอร์ไพรส์ว่าทำไมพี่ภาถึง อุ๊ยทำไมพี่ภาถึงไปรู้จักกับใบเตยนะคะ ก็ไม่อยากจะคุยมากหรอกนะคะ พี่ภาก็รู้จักเป็นคนที่ รู้จักอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ห้าสิบเจ็ดปีเนี่ย ห้าสิบหกอายุห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ พี่ภา รู้จักอะไร รู้จัก ผู้คนรู้จักไอ้โน่นไอ้นี่เยอะแยะไปหมดนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอพอดีมีโอกาสนะคะ ก็จะแนะนำเพื่อนๆ ให้ได้มารู้จักกับ นั่งถึงขนาดนั่งคุกเข่าเลยนะคะ Can you pass me น้องใบเตย ยินดี เป็นไงคะ น้องใบเตยนี่คือน้องใบเตยนะคะ ทุกคน อ่า Can you up little bit? Yeah, yeah. นี่ค่ะคือน้องใบเตยนะคะอยากจะแนะนำทุกคนให้ได้รู้จักน้องใบเตยนะคะเป็นน้องที่สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องได้โตแล้วก็มีรากที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ พี่ภาก็เลยจะ uh, I think we need to cut this, darling, need to cut.
Want scissor?
No, I can use this. ลืมเอามีดออกมา ลืมเอากรรไกรออกมานะคะ ทุกคน น้องใบเตยจ๋าขอโทษนะคะ นี่นะคะ คือน้องใบเตยของพี่ภานะคะ ก็จะทำจะ จะให้น้องเข้ามาอยู่ในกระถางใหม่นะคะ เพื่อน้องได้เจริญงอกงามเออโอเค Oh, very dry. Oh, I expect them to get more water than that because I put quite a lot.
Do you want me to get some water?
We we put a minute. นี่นะคะ พี่ภาก็เอาใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ หวังว่าน้องใบเตยจะ happy นะคะ อยู่กับพี่ภาตรงนี้ กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ มีที่ให้น้องได้ขยับขยายนะคะ หวังว่าน้องคงจะได้ แทงหน่อใหม่ๆออกมาให้พี่ภานะคะ ทุกคนนะคะ พี่ภาก็มี ดินที่พี่ภาเทออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ พี่ภาก็ Now Mexico new home มันเว้ยนิกกี้ I don't need that anymore, sweetheart. You can hold them for mommy for a little bit. วันนี้น้องนิกกี้นะคะมาช่วยแม่นะคะ ใส่ต้นน้องใบเตยลงไปแล้วนะคะ แล้วพี่ภาก็จะใส่หินข้างบนเวลาเรารดน้ำนะคะ จะได้ไม่กระแทกเอาดินออกมานะคะ เพราะว่าพี่ภาต้องเก็บเขาไว้ในบ้านนะคะ ช่วงนี้อาจจะอาจจะนะคะ ปล่อยเขาไว้ข้างนอกได้ แต่พี่ภาก็กลัวเขาจะตายนะคะ พี่ภาก็จะเอา จะเอาน้องเข้าไปเก็บในบ้านนะคะทุกคน When we water, you know, we did not not come out, not splash the water, you know. เป็นไงคะเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้จักกับน้องใบเตยของพี่ภาแล้วนะคะ What you looking for, Bud?
Children can
Oh, the inside the house แล้ว not not go there, not go there. Nick, Nick,
Why?
Nick, stop. Nick, stop.
Oh.
Then after say, "Mom, have my picture in there."
No.
โอเคนะคะทุกคน พี่ภาก็จะให้ uh, you can't get in there. I not open the door. I open this one. ก็ให้เพื่อนๆได้มองไปรอบๆสวนนะคะ วันนี้พี่ภาไม่ได้ไปช่วยน้องพาทัวนะคะ เพราะว่านี่ค่ะงานของพี่ภานะคะ ลูกชายลงมาช่วยด้วยนะคะพี่ภาได้ถ่ายข้างหน้าบ้านนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายด้านหลังนะคะไงคะเพื่อนๆ พอตัดแล้วนะคะ มันก็กว้างขวางมากเลยนะคะ ดอกไม้พี่ภาเต็มสวนเลยนะคะทุกทุกคน มันก็โอเคนะ เห็นไหมคะ ดอกสีชมพูนะคะ ตรงโน้นจะเป็นสีชมพู อมม่วง
It's okay. Don't worry.
โอเค เดี๋ยวนะคะ น้องนิกกี้เขาจะรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็อยากให้เห็นเขารดน้ำต้นไม้นะคะ ทุกคน Hang on, darling. Hang on. โอเค โอเค can see now. Yeah.
ดีมากเลยลูก It's beautiful. You got to tell them to โตเร็วๆด้วยลูก
โตแล้วเหรอ
โตเร็วๆค่ะ นะคะ ต้องบอกเขาโตเร็วๆ ต้นไม้ uh, you know tree is, is some people talk to the tree to make them grow quick you know โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้พี่ภาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ กับน้องใบเตยนี่นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ภาด้วยนะคะ กด Subscribe เพื่อจะสิจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของพี่ภานะคะ See you next time.
บ๊ายบาย.